ก็วันนี้แอดมาต่อตอนที่7ให้นะคะ คำนับฟ้าดิน สามีภรรยาทำความเคารพกัน เข้าไป ห้องเจ้าสาวได้ อ้า เอ้ยอะ ฉันไม่คิดเลยว่าการที่ฉันได้ตายแบบนี้ ฉันจะได้สามี ฉันนี่โชคดีจริงเลยแฮะ ยิ่งไปกว่านั้น อีกฝ่ายเขายังเป็นสุภาพบุรุษนักพรตที่หายากในความเป็นจริง นายหญิง กลับห้องไปพักผ่อนเถอะ หากข้าทำธุระเสร็จข้าจะไปหาเจ้าทันที คนอะไรน่ารักกันไปแล้ว อะหรือว่านี่จะเป็น หรือว่าข้าจะร่วมเตียงกับไอดอลของข้าใช่หรือไม่ เขาดีใจเขาดีใจเลยในสุดติ่งฉันก็คอมพิวแล้ว ฉันอยากจะลอง จับตัวเขาจังเลย เขาต้องเซ็กซี่มากแน่ๆเลยอะ ก็หนูท่านอยู่ที่นั่นใช่หรือไม่ ข้าเป็นสาวใช้ของ ท่าน เอ๊ะ เข้ามาเข้ามา ขอโทษด้วยที่ข้ามารบกวนท่าน แต่ว่าท่านแม่ของท่านเป็นของท่านมาก จึงสั่งให้ข้านำของมาให้ท่านนะ แม่ของข้าเหรอ อ่ะ คงจะเป็นเรื่องปกติที่นางจะเป็นห่วงข้า เพราะว่าในวันที่ผู้หญิงแต่งงาน นางจะไม่กินข้าวอะไรทั้งนั้น งั้นก็เจ้าก็มากินเป็นเพื่อนข้าสิ ไม่ คือข้าไม่สามารถกินด้วยกับเจ้านายได้ ข้าขอโทษด้วย เอ๊ะ อ่ะ ดูเหมือนว่า ภรรยาของท่าน จะเป็นคนที่ฉลาดมาก แน่นอน แต่ว่าข้าก็มีแผนการของข้านะ เจ้าส่งข้าแค่นี้พอ อีกอย่าง เจ้าอย่าให้ใครมารบกวนข้าด้วย ข้าเข้าใจแล้ว ข้าน้อยขออวยพรให้ท่าน นอนหลับฝันดี อะเอ๊ะ เฟื่อน ข้ามาตามสัญญาแล้วนะ อะ อะฟูจินฟูจินเราจะคือเอ๊ะ พระเจ้า นี่มันเป็นเรื่องที่น่าอายมาก ที่ข้าเรียกเขาว่า ฟูจินในตอนนี้อะ อ่ะข้าเป็นคนเจ้าอะอัง คือ ที่นี่มีของกินหรือไม่ อ่ะ มันอยู่ที่นี่ อ่ะเฉินเจ้า ท่านกินไม่ได้นะ ก็จบตอนที่7แล้วนะคะ